สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งแล้วก็น้องโอมอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
จ้ะวันนี้เราพามาชมรถครอบครัวอเนกประสงค์สุดๆนะคะ น้องโอมเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Sienta นะคะ
Toyota Sienta
ตัวนี้
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า
ใช่แล้วค่ะ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องโอม ราคาอยู่ที่ ห้าแสน
แต่
หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว top option จัดเต็มสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกมาพร้อมเรียบร้อย ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่งมาพร้อมแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากได้รุ่นนี้นะคะ ก็เต็นท์ของเราอยู่ที่ไหนนะคะน้องโอม
รามอินทรากมเจ็ดนะครับ อยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ด และ หกสิบเก้า นะครับ
ค่ะ เต็นท์ วาย พี พี Auto เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาชมรถรอบคันกันเลยค่ะ เราจะพามาชมในส่วนของตัวสีรถกันก่อนนะคะ ว่าสีรถคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คือของเราไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะพาชมรถรอบคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างในทีหลังเนาะ โอเค ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ สภาพไฟนี่คือยังใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ป้ายค่ะ มาดูในส่วนของสีฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนสภาพสวยงามกริบเลยนะคะ
สีเดิมจากโรงงานใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Entry เรียบร้อยนะคะ วิธีการเปิดของเรานะคะ มี สอง รูปแบบคือเปิดจากรีโมทนะคะ แล้วก็กดจากตรงนี้ได้เลย นะคะอ่าตัวนี้จะเป็นการล็อกแล้วนะคะ นี่วิธีการเปิดก็แค่ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นการเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในกันนะคะ ว่าภายในสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ เริ่มจากในส่วนของแผงประตูกันก่อนเลยค่ะ แผงประตูนะคะ ตัวนี้เป็นแผงประตูผ้านะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะคะ สภาพคือสวย แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างทั้งหมดนะคะ เป็นไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานนะคะ ล็อกปลดล็อกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพับกระจกนะคะทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาเนาะ มาด้านในกันต่อค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start Smart Entry ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ แค่เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทแล้วค่ะ มาดูในส่วนของเบาะค่ะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะหนังสีดำตัดสีน้ำตาลนะคะตัดแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีส้มเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของตัวแผงแผงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการเปิดประตูไฟฟ้า สไลด์ไฟฟ้าเนาะ อ่า นี่ค่ะ ตัวนี้สไลด์ไฟฟ้านะคะ สไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะ อ่า เดี๋ยวกดฝั่งโน้นด้วย อ่าเดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของ ข้างในกันต่อนะคะว่าตัวนี้เป็นวิทยุ วิทยุเป็นหน้าจอ ดี วี ดี เรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี เรียบร้อยนะคะ สามารถเลือกภาษาได้เลยนะคะ อ๋อ อ่านี่วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ปรับเสียง เพิ่มเสียงจากตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเราจะเปิด ซี ดี เราก็สามารถพับจากตรงนี้ได้เลยอ่าใส่ ซี ดี ได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคันปรับปกตินะคะ ตัวนี้ไฟฉุกเฉินนะ ตัวนี้มีมาพร้อมแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดเกียร์ออโต้นะ
ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี
อ่าความ
จอจอดี
หน้าจอ ดีวีดีด้านหลังนะคะสำหรับ
วีดี นะครับ แล้วก็จะมี ระบบแอร์นะครับ ไม่ต้องน้อยใจสำหรับด้านหลังนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงทั่วคันแน่นอน
อ่าแอร์มีสามตอนนะคะ ความบันเทิงก็ครบครันนะคะ ใครที่ อยากได้ รถครอบครัวนะคะ อเนกประสงค์จริงๆค่ะลูกค้า ตัวนี้มีมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าสองใบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันนะคะ อ่าเครื่องยนต์นี่คือเปิดเข้ามานี่คือใหม่กริบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะคะบล็อกเดิมประหยัดน้ำมันในส่วนของโครงสร้างนะคะของเรารับประกันโครงสร้างทั้งหมดไม่มี
ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ
อ่าไม่มีพลิกคว่ำนะคะคานคานเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แผ่นมอกนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพนี่คือยังสวยงามมากเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาฟังโปรโมชั่นดีๆของเราเนาะน้องโอมเนาะ
ใช่ครับ
ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่น้องกุ้งแล้วก็น้องโอมพาชมรถรอบคันของ TOYOTA SIENTA คันนี้แล้ว ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาชมหรือว่าเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ราคาของเราอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube ของเรานะคะ โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้ไหมน้องโอม
ใช่ครับ น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ครับ
อ่าจองเพียง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ
อ่าจองถูกมากเลยค่ะ และราคารถก็ถูกมาก ราคารถของเราก็คือจัดได้เต็มฟรีดาวกันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเราเดี๋ยวเราจะทวนในส่วนของตัวที่อยู่ของเราว่าเราอยู่ที่ไหนคะน้องโอม
ใช่ครับผมสถานที่ตั้งนะครับของเราจะอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะครับ ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ด และ หกสิบเก้า นะครับอยู่ที่ตรงเต็นท์
ค่ะ
วาย พี พี Auto เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก เดี๋ยวเราแปะลิงก์ เพจ Facebook YouTube นะคะ line แอด ไว้ให้ติดต่อกันนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งถัดไปว่าเราจะพาชมรถรุ่นไหนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งแล้วก็น้องโอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ
กระดิ่ง โอมนะครับ
พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ